ลัมน์ออกมาเป็นอีกคอลัมน์หลายๆคอลัมน์ได้นะคะ ดูจากตัวอย่างนะคะ ใน Table ของ Category นะคะ คอลัมน์ที่ชื่อว่า Description จะมีรายละเอียดต่างๆนะคะ ในแต่ละแถวซึ่งจะใช้คอมมาในการคั่นของข้อมูลอยู่ ก็สามารถที่จะ split หรือว่าแยกข้อมูลออกมาได้นะคะ โดยให้คลิกที่คอลัมน์ที่เราต้องการจะ split ข้อมูลนะคะ และไปที่ Transform ค่ะ และเลือกที่ Split Column นะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นนะคะว่ามีให้เราสามารถที่จะ split โดย by delimiter นะคะ ก็คือ เครื่องหมายคอมมากั้นอะไรต่างๆนะคะ หรือว่าจะเลือกโดย by character number of character ตรงนี้ก็คือใส่จำนวนของตัวอักษรนะคะ ที่เราจะต้องการแยกข้อมูล หรือจะ by position ตำแหน่งต่างๆนะคะ ตรงนี้เลือกเป็น delimiter ก่อนนะคะ เราก็จะเห็นนะคะว่าใน description ของเราเนี่ยเป็น มีคอมมากั้นนะคะ เราก็มาเลือกเลยค่ะ select enter delimiter ก็คลิกเข้ามานะคะ ตรงนี้เขาก็จะให้เลือกค่ะว่าข้อมูลของเราถูก คั่นด้วยอะไรนะคะ ตรงนี้ก็เป็นคอมมาเราก็เลือกคอมมาค่ะ split at ก็คือเขาก็จะให้เราเลือกอีกนะคะว่า split ทางด้านซ้าย ทางด้านขวา หรือว่าตัวสุดท้ายคือ split ทุก delimiter เลยนะคะ ตัวนี้ขอเลือกเป็นตัวสุดท้ายนะคะ แล้วคลิกโอเคค่ะ ข้อมูลของเรานะคะก็จะถูก split ข้อมูลออกมานะคะ ทั้งหมดเลยเห็นไหมคะ ตัวไหนที่คอมมากั้นอยู่เมื่อกี้ก็ถูก split คอลัมน์ออกมา หรือว่าแยกข้อมูลออกมาเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้ก็ทำได้แบบง่ายๆนะคะ หรือจะอีกวิธีหนึ่งนะคะ ก็ง่ายเหมือนกัน ก็เลือกคอลัมน์ที่เราต้องการจะ split นะคะ แล้วก็คลิกขวาค่ะ ก็จะเห็นเมนู split คอลัมน์เหมือนกันนะคะอ่ะ อันนี้ก็ง่ายๆนะคะ การ split คอลัมน์ค่ะ